เรามาดูเรื่องการลงทุนในธีม ESG นะครับ Environment Social แล้วก็ Governance กันบ้าง แน่นอนที่สุดแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพูดคุยถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้มาคุยประเด็นนี้การทิศทางกับกลยุทธ์การลงทุนในธีม ESG นะครับ แขกรับเชิญแล้ววันนี้เป็นกรรมการผู้จัดการสายการลงทุนบลจ ยู โอ บี ประเทศไทย คุณเจิดพันธ์นะครับ นิทยายนครับ คุณเจิดพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ยอมรับนะคะว่ากระแส ESG มาแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทีเดียวนะคะ ในมุมของบลจ.เรามองว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้กระแสดังกล่าวเนี่ยจุดติดในช่วงที่ผ่านมาบ้างคะ
จริงๆก็คงต้องพูดว่าในเรื่องของ ESG เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีและมีประโยชน์นะครับผมคิดว่าทุกคนยอมรับแน่นอนนะครับไม่มีใครปฏิเสธได้แต่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มขยับเข้ามาใกล้ตัวเรา นะครับเป็นกระแสพูดขึ้นมากขึ้นจริงๆที่ที่พูดว่าใกล้ตัวเราและกระแสนี่มันเกิดจากการปฏิบัติจริงๆสาเหตุหนึ่งคงมาจากภาคสมัครใจที่เห็นความสำคัญ คนที่เริ่มเป็นเรียกว่าต้นเขาเรียกว่าผู้ผู้ที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยที่เราเห็นภาพก็คงเป็นบริษัทเองบริษัทในตลาดหลักทรัพย์บริษัทต่างๆนะครับที่ภาคธุรกิจนะครับอีก ก็คงเป็นอันนี้คงเป็นเรื่องของการสมัครใจแต่ส่วนหนึ่งมันเป็นแนวทางของโลกมันเป็นกระแสเป็นเป็น commitment นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยได้นำเรื่องของแผนพัฒนาการอย่างยั่งยืนเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดยุทธศาสตร์ประเทศ พอเรามีตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีนโยบายมีกฎเกณฑ์มีระเบียบต่างๆที่ออกมาถ้าเป็นแบบที่จูงใจ เรียกว่าเป็น incentive นะสมัครใจแล้วก็บังคับแล้วแต่ระดับนะครับไอจากการประชุม คอป ยี่สิบเจ็ด ที่อียิปต์เมื่อต้นปีนี้เนี่ยเราก็ได้ประกาศเป็น carbon neutrality ในปี ห้าสิบ carbon net zero ในปี สองพันหกสิบห้า นะฮะตรงนั้นเนี่ยพอเราพูดถึงตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทุกทุกอย่างต้องวิ่งไปตรงนั้น นะภาครัฐก็บีบให้ไปตรงนั้นส่วนประกอบของเราเนี่ยบลจ.เองเราเป็นปลายน้ำเราใช้ข้อมูลของทางภาคธุรกิจนะครับเพื่อประกอบพิจารณาลงทุนนะฮะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาหน่วยงานของทางภาครัฐเนี่ยทั้งกลต.เองทั้งตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็มีการกระตุ้นนะครับส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางด้านนี้ค่อนข้างเยอะนะครับทางตลาดหลักทรัพย์เองก็ออก ก็เรียกว่ามีการออกรูปแบบนะครับของการรายงานนะครับให้บริษัทที่มีการรายงานในรูปแบบของ ESG เนี่ยชัดเจนขึ้นเป็นระบบมากขึ้นสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะฮะไม่ได้เป็นภาระกับผู้ใช้ข้อมูลมากนักในเชิงของ manual นะฮะอันในส่วนของกลต.ก็ออกหลักเกณฑ์นะครับในการที่จะ back up ในการที่จะทำให้ทางตัวบลจ.หรือผู้ลงทุนเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในอีกประมาณปีครึ่งเนี่ย เราจะทางบลจ.จะต้องเริ่มใช้ตัว Climate Risk Guideline ในเป็นกระบวนการหนึ่งของการลงทุนเพราะฉะนั้นเราจะต้องทางบลจ.เองก็ต้องปรับตัว นะฮะมันถึงเป็นหลายๆส่วนที่ผมอยากจะให้เห็นว่าทั้งภาคปฏิบัติเองทั้งผู้ที่พร้อมจะใช้เองเนี่ยเริ่มให้ความตื่นตัวมากครับ
ครับคุณเจิดพันธ์ครับเรื่องนี้เนี่ยการลงทุนในธีม ESG มันมี dynamic ของมัน ปีที่แล้วก็อย่างหนึ่งปีนี้ก็วิวัฒนาการไปนะครับที่ต้องถามว่าในมุมมองของคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมบมจมองเห็นทิศทางการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างไรในปีนี้กับปีหน้าถ้าเทียบกันในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับ
ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าใน สองสาม ปีที่ผ่านมามันเหมือนเป็นการนั่งยืนมองวิเคราะห์สถานการณ์ว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะเราจะเริ่มต้นตรงไหนผมว่าใน หนึ่งถึงสอง ปีในอนาคตเนี่ยคือการ consolidate มันอย่างแท้จริงในเรื่องของกระบวนการการลงทุนแล้วทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นจากจากหัวข้อเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพยายามดึงมาให้เห็นว่า หลายๆภาคส่วนค่อยๆบีบมันเข้ามารวมกันนะฮะเป็นเป้าหมายเดียวกันนะครับวันนี้เนี่ยทางบริษัทต่างๆก็เริ่มมีการปฏิบัติจริง ในเรื่องของการนำนำเรื่องของ อี เอส จี เข้ามาอยู่ในบริษัทนะครับมีการรายงานจริงเมื่อปฏิบัติจริงการรายงานจริงก็จะชัดเจน ชัดเจนนะครับ เห็นภาพที่ชัดเราในฐานะบลจ.ผู้ที่ใช้ข้อมูลก็จะมีความมั่นใจมีข้อมูลที่มากขึ้นเราก็สามารถนำข้อมูลของ อี เอส จี เนี่ยนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะฮะใน หนึ่งถึงสอง ปีในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า จะค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเลยนะครับทุกๆบลจ.จะเริ่มนำข้อมูล อี เอส จี เข้าไปใช้ในกระบวนการการลงทุนมากขึ้นครับ
ในส่วนของ ยู โอ บี เองล่ะคะ เราเรามองเห็นความสำคัญของการลงทุนในธีม ESG ในมุมของเราเองในฐานะ Fund Manager ในฐานะนักลงทุนสถาบันยังไงบ้างคะคุณเจิดพันธ์
จริงๆ อี เอส จี ก็เป็นสิ่งที่มีมามานานแล้วทางบลจ. ยู โอ บี เราก็เคยออกกองทุนที่เป็นเป็นธีม อี เอส จี พวก ยู อี วี เกี่ยวกับพวกธุรกิจที่เป็น อี วี นะฮะ เราก็ออกมาแล้วแต่จริงๆผมมองว่าในอนาคตเนี่ยคำว่า อี เอส จี theme เนี่ยมันจะหายไปนะจริงๆมันไม่ใช่ว่ามันตกกระแสหรือว่ามันมันไม่ perform นะฮะผมผมจะมองว่า อี เอส จี investment เนี่ยหรือ อี เอส จี เนี่ยมันจะอยู่ในกระบวนการของ การตัดสินใจลงทุนของทุกๆบลจ.
อืม
ที่ผมพูดไปเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้คือว่า มันเป็นมันเป็นกึ่งที่เป็น compulsory ภาคบังคับแล้วล่ะที่ทางบลจ.เองจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ทางกลต.ก็ได้กำหนดหลักเกณฑ์เข้ามาถ้ามองในอดีตเรามี governance ถูกไหมฮะพอพอพอจะจำได้เรื่องธรรมาภิบาลบลจ.เองก็ให้ความสำคัญเรื่องธรรมาภิบาลวันนี้ climate risk เริ่มมา เป็นเรื่องของ environment ทำไมเราจะ factor in อีกเรื่องนึงคือ social เข้าไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัว อี เอส จี มันจะอยู่ในกระบวนการการลงทุนของทุกๆบลจ.แน่นอนนะครับมันอาจจะไม่ใช่ธีมอีกต่อไปเพียงแต่ว่า อี เอส จี Fund ที่เราที่มีความเข้มข้นอันนี้ก็อาจจะยังยังคงอยู่แต่ อี เอส จี เนี่ยจะอยู่ในกระบวนการการลงทุนของตัวบลจ.ต่อไปนะครับในส่วนของเรานะครับบลจ. ยู โอ บี จริงๆเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับเราร่วมลงนามกับ ยู เอ็น พี อาร์ ไอ เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ สามปีที่แล้ว นะฮะก็เป็นการ commit มี commitment ในเรื่องของ อี เอส จี investment ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำไอ้คำว่าต้นน้ำยันปลายน้ำนี่มันคือพูดง่ายว่ามันอยู่ในกระบวนการการลงทุนของเรา เราต้องทำหน้าที่ครบถ้วนต้อง engage บริษัทที่เราลงทุนไปนะฮะว่าเขามีแนวทางมีทิศทางอย่างไรอย่างต่อเนื่องแล้วก็สนับสนุนการเติบโตเรื่อง อี เอส จี แล้วก็เรื่องนี้ก็อยู่ในวิสัยทัศน์ของทางบริษัทบลจ. ยู โอ บี ในกลุ่มบลจ. ยู โอ บี เป็นเป้าหมายนะครับเรามีเป้าหมายตั้งแต่ investment อยู่ในกระบวนการ investment performance business นะครับต้องมี เอ ยู เอ็ม โตขนาดไหนต้อง engage ลูกกลุ่มลูกค้าใหม่ขนาดไหนนะครับแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมนอกเหนือจากเรื่องของ investment ในองค์กรนะครับนี่ก็เป็นภาพที่ทางบลจ. ยู โอ บี ให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะครับ
ครับคุณเจิดพันธ์ครับทีนี้ในเรื่องของการทำหลักทรัพย์จัดการเนี่ยแน่นอนมันต้องมีการคัดเลือกหุ้นเข้าไปนะครับว่าอันนี้เป็น อี เอส จี นะครับเรามีวิธีการในการกรองในการที่จะเลือกว่าเราจะลงทุนเนี่ยตัวไหนเพื่อย้ำให้มั่นใจนะครับว่าเราเลือกบริษัทที่เราลงทุนเนี่ยนะครับที่มีการดำเนินการด้วย อี เอส จี อย่างแท้จริงครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องพูดว่า เรามีกระบวนการอย่างไรหนึ่งที่เรามีกระบวนการในการ
อืม
ทำ screening นะครับทางบลจ. ยู โอ บี Group ถ้าพูดถึงบลจ. ยู โอ บี Group นี่คือทั้งภูมิภาคนะครับในหลายๆประเทศรวมกันเนี่ยเราจะ centralize ที่สิงคโปร์นะครับมี อี เอสจี
อืม
Office ที่สิงคโปร์
อ๋อ
นะครับเราจะกำหนด maturity map ก็คือว่ากระบวนการในการทำ screening อี เอส จี นะครับอันนี้เรา apply มาจาก เอส เอ เอส บี กับทาง ไอ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับเราก็จะมีการ scoring ในทุกๆบริษัทที่อยู่ใน universe ของเรา นะครับการไล่คะแนนเข้าไปนะครับตั้งแต่สูงสุดจนถึงต่ำสุดนะครับแล้วก็ให้คะแนนให้เกรด
อืม
A B C D ถ้าพูดง่ายๆส่วนที่เราลงทุนได้จะเป็นหรืออยู่ใน ยู เอส อยู่อยู่ใน universe ของเราได้จะเป็น A B C D เนี่ยก็จะอยู่อยู่ใน watch list นะครับคอยคอยดูอยู่ดูพัฒนาการของเขาต่อไปถ้าพัฒนาการของ D เนี่ยมี development ที่ดีเนี่ยเราอาจจะลงเข้าไปลงทุนใน rating D ได้ นะครับแล้วมีการแบ่งตัว พอร์ตการลงทุนนะเป็น degree เป็น level ของความเข้มข้นของ อี เอส จี ระดับของ อี เอส จี จริงๆแล้วเราเคยมีการทำภายในนะครับว่า
ค่ะ
ผลผลตอบแทนของ rating เอ บี กับซีดีเนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนปรากฏว่าตลอดเวลานะครับในระยะระยะอย่างต่อเนื่องเนี่ยผลตอบแทนของบริษัทที่ได้
อือฮึ
rating อี เอส จี score ที่ เอ บี ของเราเนี่ยใน universe ของเราเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ซี ดี เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นตัวพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับอาจจะตอบได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุน อี เอส จี ไม่ต้อง sacrifice ด้วยผลตอบแทน นะฮะอันนี้อันนี้อันนี้ค่อนข้างชัดเจนครับ
ค่ะ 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 ดีกว่าอย่างมีนัยยะไหมคะคุณคุณเจิดพันธ์พอบอกตัวเลขเปรียบเทียบชัดเจนไม่แน่ใจมีตัวเลขตัวนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆถามว่าดีกว่าอย่างมีนัยยะก็อาจจะไม่ได้มากนะครับเอ่อผมถ้าตัวเลขที่เป็น Public อาจจะพอเห็นได้ดัชนีการลงทุนยั่งยืน ที เอส เอส ไอ ของตลาดหลักทรัพย์นะครับตั้งแต่ที่มีการจัดตั้งมาประมาณสัก
อ่า ค่ะ
สามถึงสี่ ปี ที เอส เอส ไอ เนี่ย outperform SET Index แต่ประมาณถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจำไม่ได้ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าหนึ่งตอบตอบคำถามที่อาจจะคาใจนักลงทุนทั่วๆไปว่าเอ๊ะถ้าลงทุนที่ ESG เนี่ยมันจะต้อง sacrifice ที่ผลตอบแทนไหมตอบเลยว่าไม่ใช่นี่เห็นชัดเจนนะครับบริษัทที่ทางตลาดหลักทรัพย์สกรีนมานะครับเราเลือกเข้า
ค่ะ
index นี้เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าบริษัทโดยรวมของตลาดหลักทรัพย์ นะฮะ
อือฮึค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เฉพาะในมิติของเรื่องของผลตอบแทนนะจริงๆมันมีหลายอีกหลายๆมิตินะครับที่เราเคยพูดกันในเรื่องของ ESG เรื่องของความมั่นคงหรือว่าเป็นอะไรเป็น buffer หรือว่าแผนงานของเขาเนี่ยทำให้เกิดความเสี่ยงที่น้อยลงในแต่ละบริษัท นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งแต่อาจจะเป็นมิติที่วัดไม่ได้ นะฮะเป็นมิติในเชิงของคุณภาพนะครับแต่ในมิติของผลตอบแทนเนี่ยตอบชัดเจนว่าไม่ได้ด้อยกว่าครับ
ค่ะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อบริษัทที่อาจจะจริงๆอยู่ใน category นะคะของ เอ บี และนะคะแต่ว่าพอผ่านไปดำเนินการเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารกลยุทธ์จนทำให้ปรากฏ ข่าวเชิงลบที่อาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นทั้งใน E ใน S ใน G เนี่ยนะคะถ้าเป็นแบบนั้นเรามีวิธีการจัดการ list ของเอ่อการ screening ของ ยู บี เอ็ม ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วถ้าอันนี้ตอบในเชิงปกติทั่วๆไปนะครับถ้ามันมีข่าวเชิงลบเนี่ยแน่นอนสิ่งที่เราต้องเข้าไปเข้าไปพิสูจน์หาความจริงว่าไอ้ข่าวเชิงลบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงไหมนะครับแล้วมันจะแก้ไขอย่างไรนะครับแต่ว่าอันหนึ่งที่เราอาจจะต้องแตะเบรกในระดับหนึ่งคือถ้าข่าวเชิงลบเป็นเรื่องของ governance อันนี้อาจจะต้องแตะเบรกเลยในเชิงของการลงทุนก็ต้อง pause ไว้เลยว่าอาจจะหยุดการลงทุนก่อนรอดูอย่างชัดเจนนะครับหรืออาจจะต้องตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างรวดเร็วอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ environment กับเรื่อง social นี้เนี่ยเขาคงต้องไปเข้าไปหาความจริงเข้าไปคุยกับบริษัทต้องไป engage กับบริษัทนะจริงๆนะในภาพของตัวบริษัทบลจ. ยู โอ บี เองเราก็เราก็เข้าไปในนามของบริษัทและในนามของทั้งบลจ.สมาคมบลจ.เนี่ยกรณีที่มีกรณีใหญ่ๆเนี่ยก็จะเข้าไปในเข้าไป engage บริษัทก็จะเป็นภาพแบบนั้นนะครับก็อันนี้เป็น case by case ถ้าถ้าตอบตามตรงนะฮะเป็น case by case แต่จริงๆสิ่งที่เราจะดูคือดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะมันจะมีการแก้ไขยังไงและมี development อย่างไรในอนาคตระดับไหนใกล้หรือไกล นะครับแต่ในส่วนของเราเองเนี่ยถ้าพูดถึงการที่มันไม่เกิดเคสขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วบริษัทใน universe เนี่ยมันจะมีเยอะของเรามีร้อยกว่าตัวใน universe มันก็อาจจะพูดตามตรงอ่ะมันดูไม่ทันหรอก ถ้ามันไม่ใช่เคสใหญ่ นะทางเรามีทาง
ค่ะ
ยู โอ บี เอ เอ็ม Group นี่เรามีตัว เอ ไอ เอ็ม แอล ดักจับพวกข้อมูลที่เป็น controversial เหล่านี้นะเอา เอ ไอ เอ็ม แอล interpret หรือว่าแปลงมาเป็น สกอร์ลบ เป็นการตัวตัดคะแนนในเรื่องของ ESG นะอันนี้เป็นเรื่องเบื้องต้นแต่สุดท้ายเนี่ย judgment อยู่ที่ fund manager อยู่แล้ว แต่ว่าในในการ screen เบื้องต้นเนี่ยเราใช้ เอ ไอ เอ็ม แอล ในการ screen ข่าวที่มันเป็นเชิงเชิงลบนะครับตัดคะแนนในในในของ ESG ของเขาเดิมที่เขามีอยู่เนี่ยแล้วก็ท้าให้ให้ fund manager เข้ามาเป็นคนดูว่าเอ้ยในเบื้องต้นถ้าเรายังไม่ได้คุยกับบริษัทเนี่ยเราจะ มีผลกระทบจาก ESG score อย่างไร แต่สุดท้ายตรงนี้ไม่ได้ว่าเราเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มัน in case ที่เรายังไม่สามารถที่จะเข้าไป approach ตัวผู้บริหารหรือได้ข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เบื้องต้น
ครับคุณเจิดพันธ์ครับอีกสี่วันเราจะเดินหน้าเข้าสู่ไตรมาสที่สามแล้วนะครับก็คือพูดง่ายครึ่งปีหลังของปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสามแล้วหลายคนก็ตั้งคำถามว่าถ้าหากว่าเราต้องการสนใจนะครับในการลงทุนในธีม ESG นี้เนี่ยควรจะเริ่มต้นตอนนี้ไหมบางคนจับจังหวะอยู่มองประเด็นนี้มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ผมว่าผมว่ามองเป็นสองเรื่อง นะครับ ถ้าลงทุนเป็น ESG theme นะฮะคือเป็นธีมของ ESG อาจจะเป็นธีมใดธีมหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ESG อันนี้อาจจะต้องรอ timing อันนี้อันนี้ก็ต้องวิเคราะห์กันไปว่าจะรอ timing ไหนตามจังหวะที่เหมาะสม เช่นลง อี วี ลงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเราจะลงทุนโดยรวมทั่วๆไปที่มี ESG integrated หรือเข้ามาอยู่ในกระบวนการลงทุนหรือ portfolio ที่มี ESG นะครับ อันนี้ผมผมอาจจะพูดไปแล้วในเรื่องของผลตอบแทน ว่าจริงๆแล้วการลงทุนในพอร์ตการลงทุนที่เป็น ESG เนี่ยไม่ได้ sacrifice return เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถจะลงทุนได้เลยนะสามารถจะลงทุนได้เลย แต่ถ้าเป็นเรื่องของธีมเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาเป็นเป็นเรื่องๆไป แต่ถ้าถามว่า วันนี้เนี่ยเทรนด์ของ ESG เทรนด์ของสภาพกระแสของสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าพูดถึงอาจจะไม่ใช่เรื่องของสังคม เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก่อให้เกิด ธีมของการทำธุรกิจมากมายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสามารถจะลงทุนได้นะครับ สามารถจะลงทุนได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เติบโตไปเรื่อยๆ มันอาจจะมีราคาแพง อันนี้ก็เรื่องของ timing นะครับ แต่ถ้าพูดถึงธีมเนี่ย
อืม
ผมว่า ESG theme หรือ ESG investment theme เนี่ย สามารถลงทุนได้เลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาพูดคุยกันนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณเจิดพันธ์
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณเจิดพันธ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเจิดพันธ์ นิธยายนนะคะ กรรมการผู้จัดการสายการลงทุนบลจ. ยู โอ บี ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็เห็นการตื่นตัวของ ESG ทั้งจากคนที่สมัครใจดำเนินการเรื่องนี้ในภาคปฏิบัติ แล้วก็แนวทางของโลกที่เป็น commitment ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ
อืม
อุตสาหกรรมบลจ.เองก็น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในด้านของ ESG หนึ่งถึงสอง ปีนับจากนี้ไป แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นธีมอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าจะเป็นหนึ่งในกระบวนการในการคัดเลือกการลงทุนของทุกบลจ.เลยนะคะ ซึ่งบลจ. ยู โอ บี เขาก็มีทั้ง screening มีการให้ rating นะคะว่าบริษัทจดทะเบียนไหนอยู่ rating A B ซึ่งก็พบนะคะว่าได้ทั้งเชิงคุณภาพ แล้วก็ทั้งในเชิงปริมาณก็คือในมิติของผลตอบแทนก็ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทที่มีตัวเรตติ้งที่ต่ำกว่านั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ